<laughs> ลัคนาราศีพิจิก
ลัคนาราศี พิจิกค่ะ
<laughs> มีใครพิจิกบ้างพิจิกไหมมีใครพิจิกบ้าง
ค่ะ พิจิกค่ะ
ฮะลัคนาราศีพิจิกมีใครบ้างไหนบอกมาซิบอกมาหน่อยอยากรู้อยากรู้ลัคนาราศีพิจิกนะฮะปีที่แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหหมุนเงิ
อื
นแบบชนิดที่เรียกว่าวิ่งผัด4คูณล้านเม็ดน่ะ
ม อ่า
นะฮะคือหาเงินได้เอาไปใช้หนี้
โอ
ปีที่ผ่านมานะปี
้
2566 แต่ปี
ค่ะ
67 ตรงนี้
ค่ะ
นะปี 67 ตรงนี้ซินแสหมิงบอกเลยว่าลัคนาราศีพิจิก
อือหือ
ค่ะ
เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายไปเล็งลัคนา
อืม
ดาวพฤหัสในทางการเขาเรียกจูปิเตอร์
ค่ะ
นะครับเป็นดาวใหญ่สุดเป็นศุภเคราะห์ใหญ่สุด
ค่ะ
นะครับเมื่อไปเล็งลัคนาแล้วแน่นอนที่สุดดาวพฤหัสมาจากเรือนการเงินคุณจะโชคดีในเรื่องการเงินมากกว่าปี 2566 ที่ผ่านมา
ว้าว
อ๋อ ดีนะ
นะฮะ 2566 เนี่ยหาเงินแทบจะสู่ขิต
โอ้
แล้วก็หามาเดี๋ยวบางทีก็ไม่ได้ใช้นะ
ค่ะ
คือแบบว่า ต้องใช้หนี้อ่ะ
เอาไปใช้หนี้ใช่ไหม
อืมใช้นี่ใช้นี่
แต่ว่าในปี 2567 เนี่ยเดี๋ยวช่วงจากเมษาไปแล้วนะไปดูกันได้เลย
ค่ะ
จะเริ่มปลอดโปร่งขึ้น
อืม
อืม
จะมีความสุขขึ้นทีนี้จะพูดถึงดาวพฤหัสดวงเดียวคงไม่ได้
อืม
ราหูเนี่ยย้ายตั้งแต่ช่วง 17 ตุลา66 แล้ว
อ่า
อ่า
และราหูก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุน้ำ แน่นอนที่สุดเรื่องงาน อาจทำให้คุณจะต้องเดินทาง
อืม
อืม
แล้วคุณจะมานั่งนิ่งๆเป็นควายเผือกอยู่ไม่ได้ นะต้องพยายามขยันคือพยายาม outgoing บางคนเนี่ยพยายามเอาตัวเองอยู่ใน safe zone
อืมอืม
อืมออกไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง
จะทำอะไรแปลกจากเดิมนิดหน่อยก็แบบคิดเยอะ ปีนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้ปีนี้ต้องกล้า ต้องลุยต้องขยันอะไรเป็นลู่ทางที่จะนำมาสู่เรื่องเงินกูเอาหมด
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
ทำได้ดังนี้แล้วในปี 2567 การเงินคุณจะคนละเรื่องหนังคนละม้วนกับปี
อ่า
66 นะครับแล้วเมื่อการงานมันดีการเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าบางทีในช่วงจังหวะตรงนี้โดยเฉพาะไอ้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยทำงานจ็อบเดียวไม่พอ
อ่า
อ่า
ต้อง2จ็อบ3จ็อบ แล้วกูจะนอนตอนไหนวะเนี่ย3จ็อบ
นั่นสิคะ
ถูกไหมฮะมันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ยังไงก็ตามมันนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วจะเป็นปีที่คุณอาจจะได้ขยับขยายบ้าน ที่อยู่อาศัย
อืม
ยิ่งขยันยิ่งรวยหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
อ่
เออ
ขยันผิดที่10
า
ปีก็ไม่รวย
อาใช
ใช่
นะฮะแต่ถ้าเกิดขยันถูกที่ปีเดียวละสร้างตัวได้
่
ใช่
นะครับฉะนั้นใน ปี 2567 ซินแสหมิงมองเห็นแล้วจากดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวราหูที่ย้ายก่อนหน้านี้และดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ แค่2ดวงเนี้ยก็เหลือกินแล้วที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินเป็นปีที่ดีปีหนึ่งทีเดียว
ค่ะ
แล้วคนเราเมื่อการงานการเงินประสบความสำเร็จแล้วเราควรประสบความสำเร็จเรื่องอะไรอีก
ความรักไหมคะ
ความรัก
หนูฮะ ผมพูดถึงหวยอะไรเนี่ย
อ้าว
อ้าว
หนู
เป็นยังไงบ้าง
ก็ความรักกันแหละถูกแล้วนะฮะฉะนั้นเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก
อ่า ค่ะ
ในปีหน้า มีความเป็นไปได้นะครับว่าคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่ง ที่ดูแล้วเขาเรียกว่ายังไงล่ะ พอที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันได้ แต่บอกก่อนนะว่ามันเป็นความรักที่คือถ้าเกิดนับพฤหัสดวงเดียวเนี่ยมันดีแต่มันดันทะลึ่งมีมนุษย์ยูอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าต้องอยู่แบบไปไปมามา
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดหรือเป็นความรักทางไกลอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ ไอ้ราหูกับพฤหัสที่ขยับย้ายไปอยู่กับมฤตยูเนี่ยมันก็ไปโยกกับราหู ราหูเนี่ยคือเงา อย่าไปหวังความ perfect เต็มร้อยของความรักในปี 67 เอาแค่ 80-85% ก็ดีแต่หาแล้ว
อ่าใช่
อ่า
นะครับบางคนน่ะไปคิดบอกเฮ้ยความรักดีฉะนั้นต้องได้แต่งงานไปคิดบางทีคิดเยอะเกินไป
เยอะเกิน
อ่าใช่ใช่
จังหวะมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าความรักดีกว่าปี 2566 ที่ผ่านมา
อื
อืมก็เลิศนะ
ม
นะครับความรักในคำนิยามของ น้องมายคิดว่าที่ดีในความรู้สึกของน้องมายเนี่ยคืออะไรยังไงแล้วความรักที่ดีสำหรับหนูเนี่ย
ต้องเป็นคนดี
ต้องเป็นคนดี
รักหนูใส่ใจหนู
ใส่ใจหนูมีหนูคนเดียว
<laughs> มีหนูคนเดียว
ใช
แล้วความรักในทัศนคติหนูอ่ะ
่ ก็ต้องเข้ากันได้ทั้งในทุกๆเรื่องแล้วก็ดูแลเราได้อย่างดี
เออ
เอาสองคนนี้มาผสมนะเนี่ย
ใช่
เออ
ได้สัก 80% ใน
อ่
concept ที่เขาพูดเนี่ย
แค่นี้ก็
า
ถือว่าโอเคแล้ว
เออโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วนะใช่
บางคนไปหวังขนาดที่ว่าต้องมาเปย์
อ๋อ
ทุกอย่างต้องให้เราไปไหนต้องรายงานเราหมด
อืม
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 มาเงกกันอย่างนั้นมันไม่ได้หรอกเอาแค่
ว่าไง
80% อย่างที่เขาพูดเนี่ยพอแล้ว
เออ
อ่า
ฉะนั้นความรักถ้าผมสรุปตามดาวเราจะพูดกันเรื่องดาวล้วนๆถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ดีกว่าช่วงปี 2566 ที่ผ่านมา แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากกระติง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
คือสุขภาพ
อ่า
อื ม
ปี 2567 66 นี่สุขภาพก็ลอยๆนะไอ้ 67 เนี่ยคุณต้องพยายาม
อืม
เขาเรียกว่า fit and firm พยายามเอาเวลาที่นอกเหนือจากงานที่ก็ว่าเยอะอยู่แล้วเนี่ยไปออกกำลังบ้าง
ออกกำลังกายอีก
อืม
ระวังเรื่องสุขภาพ ผู้หญิงให้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารลำไส้มดลูก
อืม
ผู้ชายก็เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์
อืม
อย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะเนี่ยบอกก่อน
<laughs> อย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะ
อย่าน
นะ
คะ
ะ
ต้องดูแลสุขภาพดีๆ
เออ
ใช่
แล้วเมื่อคุณทำได้ดังนี้แล้วปี 2567 ถือเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก
พิจิกค่ะ
หมดยัง
งั้น
เรื่องโชคลาภหนุ่ยว่ายังเหลือโชคลาภนะ
เรื่องโชคลาภใช่เราจะลืมอันนี้ไม่ได้นะคะใช
อันนี้สำคัญ
ผมตอบอย่างนี้
่
ดาวพฤหัสที่เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่สุดในบรรดาจักรราศี เป็นดาวฝ่ายบุญ และดาวราหูที่เป็นดาวบาปเพราะเคราะห์ตัวแสบ แต่บางทีราหูก็ให้โชคนะ ไม่ได้ให้โทษเสมอไป
อืม
และชาวลัคนาราศี พิจิก ราหูจะให้โชคให้คุณมีลาภจากการเสี่ยงโชคแม่มตลอดทั้งปี
อืม ดีนะเนี่ย
นะแต่ว่าก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยไม่ใช่ตื่นมาก็คำนวณแต่หวยคำนวณแต่หวยได้ทำมาหากินบ้าง
เออ
นะฮะแต่ว่ายังไงคุณก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีโชคมีลาภแทบจะตลอดทั้งปี
อืม
มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเป็นพิเศษ
ค่ะ
ดาวพฤหัสที่ไปเล็งลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งพิเศษที่เขาเรียกว่า จุลจักร
อืม
และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพระเจ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องบาปบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญสุนทาน ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสนะครับไปที่สูงอายุผมย้ำว่าสูงอายุนะคือไม่ใช่ว่าแก่พรรษานะคือ อายุท่านมากเลย
อายุ
นะครับหรือพระที่กำลังอาพาธอยู่
อืม
คุณจะได้รับโชคดีเข้ามาอีกคูณ2คูณ
ว้าว
3 จากที่ซินแสหมิงบอกคุณไป
นะคะ
นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิก
ใช่
นะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในปี 67 งานหนักอย่ากลัว ให้ลุยไปเลย
ลุยเลย
ทุกช่อง
ทุกช่อง
ใช
ทางนั้นนำมาซึ่ง
ทาง่
รายได้
ยิ่งใช่ยิ่งขยันยิ่งรวย
ทั้งสิ้น อย่ามัวแต่เอาเวลาไปเฮฮาปาจิงโกะ
อืม
หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้ประเทืองปัญญาทำให้แบบว่าเราแม่ง
อืม
มีพลังในเรื่องการทำงานน้อยลงให้ออกจากกิจกรรมนั้นๆแล้วมาลุยในเรื่องงานรับรองปีหน้าตังเพียบ
อืม รวยแน่นอน
ใช่
นะ โชคดีครับ